สวัสดีครับพี่น้องจ๋า มากินแอปเปิลกรอบๆด้วยกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แอปเปิลกรอบๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำจิ้ม ไม่มีอะไรเยอะนะคะ พี่น้องจ๋า มีเกลือ มีน้ำตาล มี มี อะไรนะ น้ำตาล แล้วก็พริกป่นค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ กรอบอร่อยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง แอปเปิลออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะพี่น้องจ๋า อืม แซ่บค่ะ อืม อืมอร่อย ตาสว่างเลยนะคะพี่น้องจ๋า อืม อร่อยมาก แอปเปิลออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะพี่น้องจ๋า จิ้มกับน้ำจิ้มพอดีอร่อยค่ะ อืมแซ่บ วันนี้ที่ Danmark snow ลงครับพี่น้องจ๋า หิมะ หิมะตกค่ะวันนี้ ที่ Danmark หนาว มีกี่กี่องศานะวันนี้สามองศาค่ะพี่น้องจ๋า ออกไปข้างนอกเย็นมากเลยค่ะวันนี้ ประมาณบ่ายโมงมั้งคะ บ่ายโมงเที่ยงบ่ายโมงมั้งคะ จน หิมะตกค่ะ ไม่ว่าไม่รู้ว่าที่อื่นตกหรือเปล่านะคะ ในโคเวนเฮาส์ก็ตกค่ะ ในโคเปนเฮาส์เป็นหิมะก็ตกค่ะพี่น้องจ๋า เพื่อนส่งไอ้ ส่งมาส่งมาส่งรูปมาให้ดูว่าหิมะตกที่ที่โคเปนเฮาส์ค่ะ ก็ยังคุยกันว่า โอ้ นี่เดือน March นะนะ มีอะไรมกรากุมภามีนาเดือนมีนา หิมะยังตกอยู่เลยค่ะพี่น้องจ๋า อืมอร่อย อร่อยมาก วันนี้ก็ ยายก็ไปเก็บ ไปขุดกระเทียมมาหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะไปเย็นแล้ว ไปประมาณแปดสองทุ่มมั้งเกือบเกือบสองทุ่มสองทุ่มนี่แหละ ที่ Danmark ไปขุดกระเทียมมา ล้างเสร็จก็มานั่งกินแอปเปิลเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ล้างกระเทียมเสร็จแล้วก็มานั่งกินแอปเปิลค่ะ อืมอร่อยมาก เขาบอกกลางคืนให้กินผลไม้ก่อนนอนค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> จะได้ไม่อ้วน อืมอร่อย กรอบอร่อยมากค่ะ ออกเปรี้ยวๆนิดๆค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ทำง่ายๆก็กินง่ายๆค่ะ ตอนนี้ ที่ Danmark เขาก็เปลี่ยนเวลาเป็น เป็นเดิม ที่ Danmark เขาจะเรียก sommertid vintertid ค่ะพี่น้องจ๋า Sommertid นี่คือเกก็จะเปลี่ยนนาฬิกาค่ะ เปลี่ยนไปเมื่อวันเสาร์นี้ ตอนเที่ยงคืนค่ะพี่น้องจ๋าเขาจะเปลี่ยนนาฬิกาเขาจะเดินนาฬิกาไป เดินหน้าไปชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าเดินหน้าไปชั่วโมงหนึ่งเพราะก็เขาจะเปลี่ยนเอ่อ summer ค่ะพี่น้องจ๋าเปลี่ยนนาฬิกาเป็น summer ค่ะ แล้วเขาจะให้เดินหน้าไปไปชั่วโมงหนึ่งค่ะ ทุกปีเขาจะเปลี่ยนอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าประมาณนี้แหละค่ะเดือนเดือนมีนานี่แหละค่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นเออเป็นเออเป็นเวลา summer ค่ะพี่น้องจ๋าและอีก ประมาณเดือนตุลาค่ะพี่น้องจ๋าเดือนตุลาเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเขาก็จะเปลี่ยนนาฬิกากลับมาเป็นชั่วโมงอีกชั่วโมงหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นตอนเขาเรียกอะไรหน้าหนาวค่ะ ตอนหน้าหนาวเขาก็จะเปลี่ยนนาฬิกากลับ ชั่วโมงหนึ่งค่ะ เผ็ดค่ะ อืม Danmark ตอน summer ประมาณอีกเดือน เดือน อีกสองสามเดือนนะคะพี่น้องจ๋าสองสามเดือน ก็มันจะสว่างค่ะสว่างไปถึงนู่นเลยค่ะสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงหรือสี่สี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะ ก็ยังสว่างอยู่เลยค่ะพี่น้องจ๋าห้าทุ่มก็ยังสว่างเลยค่ะ มืดกี่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่ะ ประมาณ ประมาณ ตีสามตีสองตีสามก็จะเริ่ม ฟ้าสางแล้วค่ะ มืดไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ยายจำไม่ได้นะคะว่าสวีเดนหรือว่าที่ที่นอร์เวย์นะจำไม่ได้แล้วค่ะว่า เขาจะสว่างทั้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 งกลางคืนกลางวันเลยค่ะ ยายจำไม่ได้ว่าที่สวีเดนหรือว่าที่นอร์เวย์ค่ะจำไม่ได้ อืมอร่อยค่ะ มากินด้วยกันครับพี่น้องจ๋า ยายกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งค่ะดูค่ะเนี่ยไม่มีพริกเยอะเท่าไหร่ค่ะ อืม อร่อยค่ะ แอปเปิ้ลเปรี้ยวๆนิดๆนึงค่ะ อืม คำสุดท้ายครับพี่น้องจ๋า อืม ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ยกินไปตั้งเยอะกลัวท้องเสียด้วยค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าก็ช่วย เอ่ม ช่วย ฝากช่องด้วยยายอีทขอฝากช่องด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ฝากช่องด้วยค่ะ เป็นกำลัง